ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍກັບລາຍການປະດິດພາສີແຕກເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີເມນູມາອີກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມນູຊາວນາບ້ານນາເຮົານີ້ແຫຼະ <laughs> ຕົ້ມຊົ່ວອຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຝົນຕົກມື້ຄືນ ໄປໄຕ່ຈົນວ່າບ່າຍໂມງໜຶ່ງ 2 ໂມງພຸ້ນ ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ພາພີ່ພານ້ອງເຮົາມາກິນສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເນາະ. ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ ຈວດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ມເປື່ອຍໆເລີຍອຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ອຶ່ງຕົ້ມໄກ່ນີ້ ອຶ່ງໄຂ່ນີ້. ເປື່ອຍຄັກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັບ. ຫາແນວສົດນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຳໂຕມຸມດ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຄັກອີກ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລະ ມາລະ ເກັບມາລະ ມັນຂາຍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ລະ ມັນບໍ່ໄດ້ດອກ ດຽວໄປມາ.
ໂອເຄ.
ເນີ້ຍ ພີ່ນ້ອງມາແລ້ວ ມາລະ <laughs> ນີ້ ສາມໜ່ວຍ ກິນມັນໃຫຍ່ນຳບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສວຍເປັນໂຕເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶ່ງໄຂ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຂ່ເຕັມທ້ອງອັນນີ້ເລີຍ. ເຕັມທ້ອງອັນນີ້. ມະລະເຮົາຂາດບໍ່ໄດ້ ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືມະລະເຮົານີ້ແຫຼະ. ຄັບ.
โอ้ แซ่บๆน้ำ เมื่อไปไต่อีก กบก็เขียดก็ได้อยู่เนี่ย ดึงเขียด โอ้วงเขาเรียกหมดป่าเลยเว้ย เอาขี้มันออกก่อนแล้วเขียดมันอ่ะ มัน ของดีมีหน่อยมักหาเลย ต้มเบื่อใครนี่มั้ง ครับ แล้วไม่ได้ยังไง ฝนตกแห้งขึ้น แต่กบแต่อื่นจนเลิก มือเลย มีโควิด ส่วงกักตัว ใกล้ตัวฝนตกมาให้ ผักแก้มก็น่าพี่น้องนะ ใบบักนัดใบบักกีก้าพี่น้องเลย อ๋ออาจจะไม่ได้กินแล้ว เอาอึ่งห่อใส่พี่น้องเลย อึ่งห่อใส่กระจับ ครับ โอ้ ไข่มันพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้อง นำกันเด้อ ฝากติดตามช่องยูทูบหน่อยเด้อ KPL TV เด้อ ทางนี้เด้อ มันอีหลีไข่มัน พี่น้องเอ้ย เน้น ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย วะ ไข่เน้นๆ พี่น้องเอ้ย ตัว นี่ ห่อโตใหญ่ๆ โลด เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดไวแท้ ต้มน้อยโพด จักต้มน้อยหรือว่าหาได้น้อยบ่จักเนาะ <laughs> เอา ตัวหนึ่งสุดท้าย เอาเลย ห่อเข้าไป ผักขี้กาห่ออึ่ง <laughs> คันว่าโจ้กับผักขี้เดียวห่อตับเนาะ อันนี้ต้มอึ่ง ผักขี้กาห่ออึ่งอันนี้ มุดตอม ปิ้งเสือค่ะ เบิดพี่น้องเอ้ย ยังแต่ใบบักขามกับตอนข่าพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ติดตามเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ คลิปนี้คือสิพอส่ำนี้แหละเนาะ สบายดี โอ้โห <laughs>